เอาเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดนะครับ เป็นของเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า นะครับ Minecraft Pocket Edition ในมือถือนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเอาชีวิตรอดนะครับ ส่วนเซิร์ฟเนี้ยผมจะรีวิวแบบละเอียดทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเป็นหรือว่าอยากรู้ว่าอันนี้คืออะไรอะไร ก็คือดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เพื่อทำการเล่นเซิร์ฟนี้แบบจริงจังได้เลยนะครับ เข้ามานะครับ ผมก็จะได้ของประมาณนี้ ไม่รู้ว่าผมเคยได้ไปยังนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย เป็นอมยิ้ม อ๋อ มันคืออุปกรณ์กับ spawn นะครับที่จะแจก ให้อยู่แล้วนะครับ ถ้าทุกคนเข้ามานะฮะ มันก็จะเท่มากเลยนะครับ มันหมุนได้ด้วยนะครับ ดูมันเป็นเป็นเอฟเฟกต์เลยปกติมันไม่มีนะ มันทำได้ด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งรู้เลยเนี่ย เห็นไหม มันเหมือนมันหมุนนะครับ อันนี้คือแก้บั๊ก กดได้เลย ถ้า map มันบั๊กนะ ถ้ากดปุ๊บเนี่ย ของมันจะหายอย่างเงี้ย ไม่ต้องตกใจ ก็คือต้องกด เปิดช่องเก็บของมาก่อน อ่า อันนี้เกาะก็ไม่ต้องสนใจมันนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย อันนี้คือ คืออะไรอ่ะ คุณได้ซื้อเรียบร้อยแล้ว ผมซื้ออะไรไปอ่ะ อืม คุก ทีละหกอันเหรอ ช่างมันแล้วกัน มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ แต่ก็ซื้อได้ นะครับ เฮ้ย ผมได้ยศอะไรเนี่ย มีเอฟเฟกต์ด้วย ยศอะไรวะเนี่ย มีเอฟเฟกต์ด้วย อ๋อ หรือว่าเขาเปิดเอฟเฟกต์ให้ผมอ่ะ อันนี้เป็นนำเลเวลเนี่ยมาแลกได้ แลกของเลเวลไม่พอ sell อี พี อ๋อ มาขายได้ เอาเลเวลมาขาย ฟาร์มเงินฟาร์มเวลมาขายได้นะครับ นี่กดคลิกเพื่อรับฟรี ตึก นี่รับของฟรี คลิกป้ายนะครับ คลิกแล้วคุณต้องรับเลยนะ ไม่งั้นไม่เสียฟรี ตัวนี้เป็นคลิกเพื่อรับของออนไลน์นะครับ แล้วก็มี คลิกเพื่อรับของเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นออนไลน์เหมือนกันนะครับ สองอันนี้ก็มีรับเงินกับรับของ ตรงนี้ อันเนี้ย แต่สปาเขาสวยนะ คุณว่าไหม เดินมาตรงนี้นะครับ มันจะเจอเซลล์ ขายของพืชผัก อันนี้คือ เฮ้ย เฮ้ยผมขายดาบไปแล้วเหรอ ตึก ลิตรเก้าสิบบาท เฮ้ย ผมขายดาบไปแล้ว ทำไงวะทีนี้ เอาไงวะเนี่ย ขายดาบไปแล้ว ดาบแลด้วยนะ นี่ไม่สามารถขายได้ โปรเทคขายได้ปะตึก โปรเทคก็ขายได้ด้วยได้สองบาท โอ้โห เกินไป เกินใจบางที นี่คือขายขาย protect นะครับ นี่มันก็กดมาแล้วก็จะมีราคาบอกสิบคูณสิบจะอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ ยี่สิบคูณยี่สิบเนี่ย หมื่นสองพัน ก็ราคาพอไปพอมานะครับ วิธีการซื้อก็คือ จุดหนึ่งที ทับ บี พี นะครับ S H O P เว้นวรรคด้วยตัวเลขสมมติผมจะซื้อ protect สิบคูณสิบใช่ไหมมันเลขหนึ่งนำหน้าเนี่ยกดหนึ่งตึ้งเงินคุณไม่พอนะครับ อันนี้เงินผมไม่พอ random enchant ผม enchant อันนี้ไม่เอา เดี๋ยวมันกลับสปาเอา enchant อันนี้แล้วกัน ตึ้ง เงินผมไม่พอนะครับ ตอนนี้เงินผมมี หกพัน บาท มันไม่พอ อันนี้เป็นโซนของ quest นะครับ ให้วางบล็อกจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ครั้ง ก็จะได้รับเงินหน่วยสิบละพันแปดหมื่นบาท คือวางบล็อกหมื่นกว่าครั้งเนี่ย ได้รับเงินแปดแปดหมื่นบาท โคตรดี ตัวนี้ก็เหมือนกัน ทุบบล็อกหมื่นกว่าครั้ง รับเงินแปดหมื่นนะครับ ขายขายสายทุบสายวางเนี่ยจัดการ อันนี้ออกดีกว่า ตอนนี้เป็นตลาดโลกนะครับ ตลาดโลกก็ตอนนี้คนขายอยู่มีมีสามอัน ก็จะเป็นเจ้าของก็คือเจม อันนี้คือไอเทมมีสามไอเทมวางขายในตลาดใช่ไหม แล้วผมจะวางขายได้ไหม วิธีการวางขายนะครับ นี่เขามีบอกอยู่นะ เห็นไหม พิมพ์อะไรเนี่ยก็จดไว้นะครับ มีวิธีลบไอเทมที่ขายกับวิธีวางขาย ประมาณนี้ เออเมื่อกี้ตัดคลิปไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นเพื่ออะไรวะนะ กดเพื่อดู ความสามารถของดาบเหรอ อันนี้เป็น damage ยี่เอ่อ damage สิบห้าวิ่ง อันนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ๋อ ไอ้ดาบเมื่อกี้มันเป็นดาบ rare ใช่ไหมที่เขาให้มาเนี่ยราคามันยี่ไอ้ห้าห้า wallet นะครับ วิธีการซื้อใช่ไหม ก็ทับ เอ ดับเบิลยู หนึ่ง เพื่อซื้อดาบอันนี้ status มันก็จะบอกอยู่นะครับ damage สิบห้าวิ่ง วิ่งนี่จะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รีเลือดอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ วิธีการเติมเนี่ย ก็เติมกับแอดได้นะครับ มันก็มันก็จะมี wallet แถบ wallet ใน status เห็นไหม มันจะมีจำนวน wallet อยู่ ตอนนี้ผมมีศูนย์ ผมก็ไม่สามารถซื้อได้นะครับ ตรงนี้ เนี่ยยิ่งยิ่งแพงมันก็ <coughs> เห็นไหม นี่ครับ ยิ่งยิ่งแพงเนี่ย อันนี้คือห้าสิบมันไม่แพงดิ อันนี้กันไฟ เอฟเฟกต์กันไฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทุกคนเลือกเอาได้นะ มันก็ไม่ไม่ห่างกันมาก อันนี้วิ่งไว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีเลือดหนึ่ง เจ็ดสิบบาท อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ห้าเก้าวิ่งยี่สิบห้าดูดเลือด อันนี้ก็วิ่งห้าสิบดีเลือดหนึ่งแล้วก็สายฟ้า โดนเอาออกแล้ว โอเค เสียงตี อ๋อ มันมีเสียงตีด้วยอันนี้ ก็มันมีแต่ละเอฟเฟกต์ก็จะต่างกันนะครับ ประมาณนี้นะ เติมก็ติดต่อกับแอดมินได้นะครับ ตรงนี้เป็น อันนี้คืออะไรอะ ตึ้ง ต้องมีกุญแจนะครับ ก็คือเป็นกล่องสุ่ม ใช่ไหม ใช้ได้สุ่ม อ๋อ ใช้อันนี้สุ่มนะครับ ตอนนี้สามารถใช้เงินในเกมซื้อได้นะครับ จำนวนเงินเนี่ยสามหมื่นเนี่ยซื้อได้เจ็ดครั้ง สมมติผมมีเงินสามหมื่นผมจะสุ่ม หก เจ็ด นี่ อ่ะ เจ็ดครั้งนะครับ เติบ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  สิ่งที่ผมได้ก็คือ นี่กับนี่นะครับ เจ็ดครั้งก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ของเพชรสองอย่างเลยนะครับ ที่จริงมันแล้วแต่ดวงนะ มันจะแรนดอมนะครับ โอเคประมาณนี้ เดินตรงมานะครับ มันก็จะมี อัพ rank นะครับ เอาอัพ rank ได้ แต่ผมต้องมีเงินห้าหมื่นเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ rank อะไรเนี่ย rank กากสุด โอ้ เกินไปบางที ยศแพง โอเค ตอนนี้เขา ให้เงินผมหนึ่งแสน กดคลิกไปหนึ่งที คลิก คลิกแล้วผมอยู่ยศอะไรอะ ตอนนี้ผมอยู่ ultra แล้ว ก็คือกดทีนึงเนี่ย สามารถแบบอัพข้ามข้ามขั้นได้เลยเห็นไหม เนี่ย เมื่อกี้ผมเป็นยศธรรมดาเนี่ย เห็นไหม ก็จะเป็น คำสั่งธรรมดา ผมกดทีนึงเป็น ultra กดอีกทีนึงก็จะเป็นนี่ กดอีกที กดอีกทีประมาณนี้ คือมันไม่ต้องอัพเยอะ มันกดทีเดียวมันก็เลื่อนยศลดไอยศเลยนะ ลดอะไรล่ะ ลิ้นพันเนี่ยหมดแล้ว ต่อต่อด้วย ตอนนี้ไป shop ฟาร์มนะครับ ใช้ไงวะเนี่ย อ๋อ อันนี้คือ จับทำฟาร์มนะ ราคา สามสิบ point วิธีซื้อ job ให้ ทับ shop ฟาร์มตามด้วยเลขหมายเลขนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นประโยชน์ยังไง จำหน่ายสมุดไอเทมสมุดเทพ ที่เกี่ยว พืชต่างๆ ผมไม่แน่ใจนะมันคืออะไรนะครับ แต่มันสามารถซื้อได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ บินพิมพ์ เอฟ แอล วาย ใช่ไหม เอฟ แอล วาย เอ้า เอฟ แอล วาย อ้าว ผมบินไม่ได้ ทำไมบินไม่ได้อ่ะ เอายศผมยังบินไม่ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเดินตรงมาตรงนี้นะ ก็คือคำสั่งแต่งงานนะครับ วิธีการขอแต่งก็มาอ่านกันในนี้ได้นะครับ กด กดก็ได้นะ ตรงนี้คืออะไร ไอ้ตรงนี้คือเป็นที่ซ่อมของนะครับ สมมติผมจะซ่อมอันนี้ก็ถือแล้วก็ตีไปหนึ่งที มันก็จะทำการซ่อม แต่คุณต้องรีหน้าต่างทีหนึ่ง ไม่งั้นนะ เดี๋ยวมันจะเหมือนของหายใช่ไหม มันบั๊กอยู่ ตรงนี้นะครับเป็นที่วาร์ป ที่วาร์ป ลงวาร์ป กดทีนึงก็ ก็วิธีการวาร์ปก็คือทับ W แล้วเว้นวรรคเอานะครับ โลกก็จะเป็น ประมาณนี้ มีทั้งหมดหลายโลกเลยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปให้ดูแล้วกันว่าโลกไหนเป็นแบบไหนนะครับ ตัวนี้เป็นอันดับต่างๆนะครับ อันดับการเลเวลอะไร อันดับอะไรต่างๆนะครับ อ่ะ ตรงนี้เป็นจุดเกิดเรียบร้อย วนมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็น รายการเติม wallet นะครับ ยี่สิบเท่ากับสิบเจ็ด ห้าหก อะไรประมาณนี้แหละนะ ติดต่อตรงนี้นะครับ เป็นของเติมของเซิร์ฟนี้ นะครับ โอเค หมดละ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน เดี๋ยวผมจะพาไป dungeon แล้วกัน ทับ ดับเบิลยู ห้า ดับเบิลยู ห้า นะครับ ขอดาบ เทพ หน่อย เวลาแก้บั๊กนะทำ บี ยู จี นะ บี ยู จี ไม่ต้องทับ แค่พิมพ์ว่า บี ยู จี เฉย เอ้ย ตอนนี้ผมบินได้แล้วนี่ เอาดาบเทพมาหน่อยน้อง ตอนนี้เป็นของที่ drop นะครับ อันนี้ก็คือ item event นะครับ ของที่ drop ไป ไป enchant ก็คือต้องมีอันนี้นะครับ ถึงจะ enchant ได้ใช่ไหม เอาไป enchant นะครับ โอเค ผมได้ดาบเทพแล้วนะครับ ดาบนี้เป็นดาบ donate นะ นี่ ดาบที่มันมีเสียงตีอ่ะ นี่ครับ ดันมันก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวมันมีตีบอสอีกนะ อันนี้คือลง dungeon เฉยๆนะครับ เป็น dungeon ที่แบบ basic basic อ่า เรียบร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะพาไป dungeon แล้วกัน dungeon เอ้ย บอส ตีบอส ทับ ดับเบิลยู หก แบบ bug ก็พิมพ์ บี ยู จี ครับ อันนี้เป็นบอส กดเพื่อเปิดเมนูบอส ระวังตาย อ่า ผมไปบอสหนึ่งแล้วกัน เขาบอกระวังตายแต่ผมไม่กลัวนะจ๊ะ ไหนบอสอะ นี่บอสคลิกเพื่อรีเกิด ระบบนี้ทำการรี การแบ่งจากบอส อันนี้มา มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย ทำไมผมตีไม่ได้อะ อ๋อ ดาบตีบอสไม่ได้เหรอ แล้วผมตีไงอะ จะตายอยู่แล้วเนี่ย ฮัลโหล มันเราจะตีบอสวะ ไม่ใช่ได้ตีบอสอะ นี่คือแอปเปิลทองเหรอ นี่บอส สมาชิกแก๊งหนึ่ง เฮ้ย กูตาย นั่น โอเค ช่างมันแล้วกันนะครับสำหรับการตีบอส นี่ อ่ะ เดี๋ยว ต่อไปผมจะไปโลกไหนดี โลกที่มันสำคัญสำคัญพอร์ตนี้ก็ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นโลกเรียบที่สามารถซื้อพื้นที่ได้ โลกต่อสู้ โลกหาของ อ่ะ เดี๋ยวไปโลกหาของแล้วกัน ทับ ดับเบิลยู สอง ครับ ทำไมไปไม่ได้อะ เค ที เหรอ อ่ะ ไม่เป็นไร ถ้าผมไป ดับเบิลยู สาม เรียบร้อย นะครับ ดับเบิลยู สาม เป็น เป็นโลกอะไรอะ โลกต่อสู้เหรอ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ดับเบิลยู สาม เป็นโลกต่อสู้ครับ นี่โลกต่อสู้นะครับ เมื่อกี้ที่ผมไปโลกต่อสู้มันจะเป็นแบบใหญ่ๆ อะไรอ่ะ เขาให้ทำอะไรอ่ะ ให้ตีกับบอสอ่ะ โอเค คือตอนนี้แอดมินเขาแก้แล้วนะครับ ผมก็ทำการตีบอสได้เลย มาดิ มาดิ บอสก็ไม่ได้เก่งแค่ไหนเนี่ย ถ้ามีอยู่กับเพื่อนใช่ไหม ก็ตีตีบอสได้เลยนะครับ ถ้ามายิ่งมาด้วยกันน่ะ มันก็ตีมัน อืม ตายเรียบร้อย ผมได้เงินหนึ่งตัวเนี่ยได้เงินหนึ่งหน่วยสิบแล้วพันหมื่นหนึ่งหมื่นบาท หนึ่งตัวต่อหนึ่งหมื่นบาท โคตรดีนะครับ วิธีการรีเกิดก็จะรีเกิดในอีกห้าวิ แต่ผมขอไม่ฟาร์มอีกแล้วกัน ถ้าคุณมีเวลาเนี่ยคุณมาฟาร์มบอสเนี่ยได้เงินโคตรเยอะนะครับ แล้วก็ฝากเซิร์ฟเวอร์นี้ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบายครับผม